สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เต้าก็จะพามาทำ เป็นชาเขียวนมโอ๊ตค่ะ ก็คือตัวชาเขียวนะต้มไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเต้าจะบอกสูตรไปในตัวด้วยเลยแล้วกันนะคะ ส่วนตัวชาเขียวนะน้ำชาเต้าใช้ ชาเขียวนะ10 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำนะประมาณ 120 ml ก็คือเต้าต้มด้วยหม้อ mokapot นะคะ สำหรับตัวนี้นะ แล้วก็สำหรับนมโอ๊ตน่ะเต้าจะใช้ที่ ประมาณ 100 ml ค่ะ สำหรับถ้าใครถ้าลูกค้าหรือว่าตัวเราอยากจะเพิ่มความหวานก็อาจจะใส่ไซรัปประมาณ 10-15 ml หรือว่าน้ำผึ้งก็ได้นะคะก็ลองทำกันดูได้นะ ก็คือแบบอันนี้เปิดหัวคลิปมาก็คืออธิบายสูตรอะไรเสร็จสรรพเลยนะ ก็คือแบบไม่ได้ล้อตามคลิปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คลิปเพิ่งเทนมเองเนาะแล้วคือมาพากย์ทีหลังนั่นเองนะคะ ก็วันนี้ก็คืออยากจะทำคลิปยาวบ้าง ก็เลยแบบ ลองแบบเอาคลิปที่ถ่ายไว้นะคะ มาพากย์เสียงดู ก็ทำไม่ยากนะคะสำหรับชาเขียว ต้องมองว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางรายได้ที่ ทำให้เราน่ะ มีรายได้เพิ่มก็แล้วกันนะคะ อาจจะไม่มาก แต่ก็ถือว่าในยุคนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆนะคะ คือแบบตอนนี้ปีนี้ก็อายุ 36 ผ่านช่วงเวลาของการแบบ ใช้ชีวิตมาแบบก็ถือว่าครึ่งชีวิตเหมือนกันนะ คือเป้าหมายของเจ้าน่ะไม่ได้อยากจะอยู่แบบค้ำฟ้าค้างฟ้าอะไรนะคะ ก็คือแบบอยากจะอยู่ไม่เกิน 70สำหรับเจ้านะ เพราะงั้นตอนนี้เจ้ารู้สึกว่าเรา เลยวัยครึ่งชีวิตมาแล้ว ก็เกือบก็ครึ่งแหละครึ่งพอดีเนาะถ้าแบบเป้าหมาย 70 แต่ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าแบบตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บสุขภาพเศรษฐกิจสังคม ไม่ว่าสงครามอะไรต่างๆมันเยอะมากๆ เพราะงั้นเนี่ย การที่เราจะแบบหล่อเลี้ยงใจหล่อเลี้ยงกาย ให้แบบอายุยืนมันอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะแต่ ว่าแบบแต่ยุคนี้ก็เป็นยุคที่เข้าถึงทางการแพทย์ได้ง่ายเนาะก็สำหรับคนที่แบบมีกำลังทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอายุยืนก็ได้นะคะก็แต่สำหรับแต้วเนี่ยตัวแต้วเองเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายที่จะอยู่นาน คืออยากอยู่ไม่เกิน70ปีค่ะไม่อยากจะแบบ เหนื่อยมากเกินไปอันนี้ก็คือแชร์เนาะไม่ได้เชิญชวนหรือว่าอะไรใดๆนะคะแค่แบบแค่เล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะก็มาต่อกันที่น้ำเนาะก็นั่นแหละค่ะใส่ส่วนผสมเข้าไปแล้วก็คนให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำแข็งหรือว่าเทใส่แก้วก็ใช้สูตรนี้สำหรับแก้ว16 ออนซ์นะคะก็ประมาณนั้นนะ ตัวเครื่องดื่มต้องทำเป็นอาชีพเสริมค่ะความจริงต้องทำงานประจำอยู่แล้วแต่ด้วยความที่แบบยุคนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีจริงๆบริษัทแต้วก็ลดกำลังการผลิตลงไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะจากที่เคยแบบ เฟื่องฟูในช่วงแบบก่อนหน้านี้ประมาณปี2-3 ปีเนาะเพราะงั้นปีนี้ก็ drop ลงไปเยอะปีที่ผ่านมาก็เริ่มแล้วแหละแต่ปีนี้หนักหน่อยก็เอาตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะก็แบบเราก็เลยต้องหาอาชีพเสริมพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆก็เอาเริ่มจากสิ่งที่เราชอบนั่นแหละค่ะเราเริ่มชอบทำโฮมคาเฟ่ชอบทำกาแฟชอบทำน้ำอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีพี่ๆใจดี แชร์สูตรแชร์อะไรมาให้แต้วก็เอามาปรับเอานั่นแหละค่ะก็ชีวิตก็ต้องสู้แล้วก็ต้องดิ้นรนนะเนาะทุกคนเพราะงั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่จะเริ่มต้นอาชีพที่2ก็แล้วกันนะคะ อยากจะบอกไว้ว่าแบบมันไม่มีอะไรสำเร็จภายในแบบวันเดียว2วันหรอกอาจจะเป็นเดือนเป็นปีแต่ถ้าเราได้ลงมือทำแล้วน่ะก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วก้าวหนึ่งนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ในตอนนี้รวมถึงตัวแต้วด้วยนะคะทุกคนก็ฝากช่องของแต้วด้วยนะคะถ้าใครผ่านมาก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แต้วด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเดี๋ยวแวะมาเติมกำลังใจใหม่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ